เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานเนี้ย อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปะกงฉะเชิงเทรา รับแจ้ง
ฉะ ฉะเซิงเซา
<laughs> ฉะเชิงเทรา
สะเชิงเซา
เออ เสาชิงช้า
เออ
รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม นะคะ
อืม
มีผู้บาดเจ็บบริเวณถนน ถนนบางวัวสายเก่าหมู่หนึ่งตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
อ่าก่อนประสานหน่วยกู้ภัยนะคะ
อืม
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกับนายสมชัยอายุห้าสิบสองปี
อืม
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ได้นั่งรับบาดเจ็บได้นั่ง เอ่อนั่งได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายเป็นแผลขนาดใหญ่ โดยนายสมชัยอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนักเลยแหละ และก็อยากให้กู้ภัยทำแผลให้ แต่จะขอขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเอง ซึ่งกู้ภัยก็ไม่ยอมเพราะเกรงว่าแกจะล้มอีก เขาใจดีเขาหวังดี นายสมชัยบอกว่าไม่ได้ผมจะขี่กลับเองทำแผลให้ผมก่อนพูดอ้อแอไปอ้อแอมาเออ แต่ก็ ก็คงเจ็บไม่มากเท่าไหร่หรอกแกคงจะกลับบ้านได้แหละฉะนั้นนายสมชัยหันไปเห็นขวดเหล้าขาวที่แขวนอยู่ แขวนอยู่แฮนด์มอเตอร์ไซค์ถึงกับเศร้าเอามือไปกุมขมับ บ่นว่าโอ้เสียดายจังขวดเหล้ามันเป็นลักษณะปากขวดมัน ดิ่งลงทาง ทางดิน นะคะ ซึ่งในขวดเหล้ามันไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวนายสมชัยถึงกับบ่นแล้วก็มือไปกุมขมับ ตัวเองจะตายอยู่ เออกุมขมับเสียดายเหล้าพี่น้องคิดเอา
เสียเสียดายเหล้า
เสียดายเหล้า
มากกว่าที่ตัวเองมีชีวิตอยู่เหรอ
เออเสียดายเหล้า เหล้าขาว
อืม
เหล้าขาวไหมขวดแดงๆนั่นน่ะ
ตัวตายตัวตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหกเออไม่ใช่เมียตายนะ
เออ ไม่เสียดายเท่าเหล้าหก เมียตาย
อันนั้นเพียงเขา
ไม่เสียดายเท่าเหล้าหก
แต่คนนี้ก็คือ
ตัวตาย
ตัวเองจะตายก็ไม่เสียดายเท่าเหล้าหก
มันเกินไปเหรอ
อืม